เลขดังเลขกระแสท่านผู้ชม 85 ตรงๆ
เข้า
ตรงๆ น้องไส้จากเมืองเลยพี่น้องนะครับ โอ้ ถือว่าถ้าได้เข้าแล้วครับ เดินดีดิพี่น้องนะครับ เข้ามาสองงวดแล้วมาหลุดสองงวด แล้วก็ 85 ตรงๆ นะครับ น้องทรายมางวดนี้ถือว่าเข้า 85 ตรงๆ
เข้านะ
เออ เอาเจ๊ไปไหนมาเจ๊ เจ๊มาทางนี้หน่อยเจ๊
แห่ดอกคูณค่ะ
เพิ่นแห่ต้นเงินมาเจ๊
ค่ะ
เสียงเพิ่นแห่ต้นเงินท่านผู้ชม
เฒ่ามึงดู
ไอ้เต้าหู้กับไอ้กล้วย เจ๊ย้ำมาพี่
เลขเข้า
เข้าอยู่บ่น้อง
จากเมืองเลย 85 ตรงๆ
โอ้
จากเมืองเลย 85 ตรงๆ
เก็บ หลุดสองงวดเป็นบ่
หายไปสองงวด
หลุดไป หลุดสองงวดพี่น้อง
เนาะ
จากนครพนมเฮางวดนี้ก็ถือว่า
ล้มเหลว
บ่มาพี่น้อง บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ
บ่เป็นหยัง
แต่ว่าเลขฝันบ่าวเฒ่ากะ
ค่ะ
7227 นะครับ
ดีใจนำ
เลขฝันพี่สาวบ่าวเฒ่ากะ 27 พี่น้องนะครับ เข้าหลายเซียน
เข้าหลายเซียน
เข้าหลายเซียน เข้าหลายอาจารย์ <laughs> นครพนมเจ๊บ่ได้เฮเลย
จ้า บ่ได้เฮ
นะครับ โอ้ย งวดนี้บ่าวเฒ่าก็ถือว่าพี่น้อง ได้เฮเบาๆ อยู่
เฮเบาๆ
พอสวงอยู่
พอสวงสวงนิด
พอสวงสวงจักหน่อยพี่น้อง พอสวงสวงจักหน่อย ได้เมนูหยังนอนเจ๊เฮามื้อแลง
ลาบ
ลาบเนื้อบ่
ตะวินไปซื้อลาบ
อ๋อ ตะวินไปซื้อลาบ
ลาบ ลาบ ลาบ
พอสวงจักหน่อย มื้อเช้านี่เอาลอตเตอรี่ โอ้ย 72
เนาะ
มัน
ลอตเตอรี่ท้ายแผงได้อีกแล้วนะ
เอาน้องสะ เออ
413 ไง
อ๋อ ทรายได้
ได้เลขท้ายเหลืออยู่นะ
มันเหลือเยอะแล้วมันก็ได้พอดี
พอดี พอดี เหลือติดแผงพี่น้อง แผงน้องไส้บ่หมด เออ เหลือติดแผงเลขท้ายสามตัว
413
เออ น้องชายพอดี
ได้เลขหน้า
ได้เลขหน้า
หนึ่งใบถ้วน
พอดีใช่ไหมน้องชาย
พอดี พอดี
แผงน้องไส้เหลือเยอะท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะไปสรุปให้ท่านผู้ชม ได้เจ๊
ท้าย 282 จะได้มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลที่ 1 นะคะ ใกล้เคียงกับที่ 1 นะคะ
ท้ายเลย
227
ของผมมัน 72
เหรอ
เออ โอ้ย เมื่อเช้ามีอยู่ เจ๊บอกมี 27 เอาไหม แกบอก
227 ด้วยนะ
เออ 227 เมื่อเช้าไม่ได้เอา
จะโดนไหม
เออ
เหรอ รอ ของพี่วัดเหรอ
ไม่รู้ว่าจะโดนไหม ยังไม่ได้ตรวจเลย
เอานะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะไปสรุปให้ท่านผู้ชมนะผม จังมาพ้อกันตอนเย็นตอนแลง ว่าจากนครพนมเพิ่นจะว่าจังใดมื้อนี้นะครับ น้องไส้ น้องไส้จะกลับวันไหนน้องไส้
กลับพรุ่งนี้
น้องไส้จะกลับพรุ่งนี้ ก็เดี๋ยวงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 เดี๋ยวให้น้องไส้ส่งมาให้
ได้ค่ะ
เอานะครับผม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะสรุปให้ท่านผู้ชม เข้าหลายสำนักหลายอาจารย์ อาจารย์สัง 85 ตรงๆ ท่านผู้ชม ให้โค้งสุดท้ายนะครับ ก็ถือว่าแม่นของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ยายจอยเห็นหยังเนาะยายจอยเนาะ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะไปสรุปให้นะครับท่านผู้ชม โอ้ ยายอ้วนเพิ่นฝันแม่นอยู่เด้อ ยายอ้วนน่ะ
ยายอ้วนฝันแม่น
729 เด้เพิ่นฝัน เลขยายอ้วน ออก 227
227
ล่าง 85
85
เลขผมฝันกับ 782 ตัดกับ 7227
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เอาท่านผู้ชม
ยายบอกว่า ยายหำว่าอยู่ ไผบอกเราบ่ 85 ซั่น
85 บ่ ยาย
เราว่าอยู่
เพิ่นว่าอยู่ติ
เออ ผู้ใดบอกเราบ่ เราว่า
โอ้ ยายอ้วนฝันแม่นเว้ย
เออ ยายอ้วนงวดนี้ฝัน
เพิ่นไปนอน ไปนอนเพิ่นฝัน เพิ่นว่า ผู้เฒ่า เพิ่นว่าภูมิเจ้าที่อยู่บ้านบ่าวเฒ่านี่ล่ะ เพิ่นว่า
อุ้ย
เขียนให้ละไปเปิดอยู่เฮียนเจ้าเด้อ เฮียนหลังนี่ล่ะ ติดกันนี่ล่ะ เฮียนหลังนี้
หลังของเรา
เออ เพิ่นว่าเปิดขึ้นมา 729 ว่าซั่น
โอ้ ยายอ้วนฝันแม่นแท้
ฝันแม่นเด้อท่านผู้ชม
ฝันแม่นเด้อ
เอาไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่ามีสำนักใดแน่ มีอาจารย์ใดแน่เนาะท่านผู้ชมเนาะ เอาท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่าฝันนะพี่น้อง เน้นคักนะครับผม ฝันเห็นงูใหญ่สองตัวเกี่ยวพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็มีพระยืนอยู่ข้างๆ บ่าวเฒ่าเลยเน้นชุดนี้ครับ 782 นะครับ บ่าวเฒ่าเน้นให้ 82 72 ท่านผู้ชม 78 บ่เน้นบ่าวเฒ่าว่านะครับ มาตัวเด่น ตัวเด่นพี่น้อง มาตัวกลับนะครับ บ่าวเฒ่าก็ว่าย้ำว่ากลับตัวด้วยนะครับ เอา งวดนี้ไคแน่เนาะพี่น้องเนาะ มีผู้ใดได้โชคได้หมานบ่ พี่สาวบ่าวเฒ่าฝันนะครับ นอนอยู่เฮียนบ่าวเฒ่า ฝันก่อนกลับท่านผู้ชมนะครับ ว่าภูมิอยู่บ้านนี่แหละนะครับ เพิ่นเขียนให้ใส่กระดาษให้ไปเปิดอยู่เฮียนเพิ่นหลังพุ้นนะครับ 729 นะครับ กับ 72 บ่าวเฒ่าก็ย้ำให้อยู่มื้อเช้านี่ตรงกันนะครับ 72 มา 27 นะครับ บ่าวเฒ่าก็ย้ำว่าชุดนี้เด้อตัวเน้นนะครับ 72 79 29 กลับตัวด้วยนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นชุดล่างบ่าวเฒ่าพี่น้องนะครับ 10 ล่าง 678 นะครับ 10 ล่าง 678 มา 8 พี่น้อง เลขติด 135 อันนี้เลขติดสูตรปู่นะครับ สูตรปู่ 72 135 นะครับ ปู่ว่าเอาไปใส่เลขติดล่างเลย ได้เลข 10 ได้หลัก 10 มาแล้วเฮาก็เอาเลขติดปู่มาใส่ 135 นะครับ มาตัวรองพี่น้อง บ่าวเฒ่าไปเด่น 6 กับ 7 นะครับ มาตัวรอง 8 คือ 85 ตรงๆ นะครับ ชุดล่างนี่แหละครับ 85 ตรงๆ นะครับ เลขดังเลขกระแสจากเมืองเลยนะครับผม จากนครพนมบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้องวดนี้นะครับ มีเข้ามีหลุดท่านผู้ชม เลขดังเลขกระแสจากเมืองเลย 85 ตรงๆ นะครับ 85 ตรงๆ นะครับท่านผู้ชม น้องไส้มา น้องไส้เขียนให้เลยนะครับ ลูกสาวเจลอตเตอรี่นะครับผม อาจารย์สังนะครับ ให้โค้งสุดท้ายพี่น้อง เด่น 8 กับ 5 นะครับ มาถึง 8 กับ 5 สามตัว 985 เน้นให้ 85 กับ 52 เท่านั้น เน้นคักๆ คือ 85 นะครับ 85 กับ 52 นะครับ อาจารย์สังนะครับ 85 ตรงๆ นะครับ โอ้ แม่นของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาโค้งสุดท้าย เพิ่นว่าลงให้โค้งสุดท้ายนะครับ สองคู่นี้เท่านั้นนะครับ บ่าวเฒ่าก็ย้ำมาหาลอตเตอรี่ไว้ 985 เนี่ยนะครับ อาจารย์สัง ปู่ไม่ออกนามท่านผู้ชม มาตัวเน้นนะครับ ปู่เน้นให้ 85 กับ 48 85 ตรงๆ นะครับ 85 ตรงๆ ปู่ไม่ออกนามพี่น้องนะครับ ไปหาปู่บ่าวเฒ่าก็เคย งวดนั้นเคยเข้าสี่งวดติดพี่น้องนะครับ ปู่ไม่ออกนามก็มาหลุดอยู่สองงวดนะครับ มาหลุดอยู่งวดหนึ่ง งวดสลับงวดไหมพี่น้องนะครับผม แล้วก็มาเข้า 85 ตรงๆ นะครับ ปู่ไม่ออกนามนะครับ พี่ชายร้อยเอ็ดท่านผู้ชม เลขพี่ชายร้อยเอ็ดแค่หางเดียว 582 852 ท่านผู้ชม 82 85 86 เพิ่นเน้น 82 มา 85 ตรงๆ นะ พี่ชายจากร้อยเอ็ดนะ เพิ่นถูกมาแล้วสามงวด งวดนี้เพิ่นน่าจะเป็นงวดที่สี่นะ เพิ่นบอกบ่าวเฒ่าถูกมาแล้วสามงวด เพิ่นก็ส่งมาให้เบิ่งพร้อมท่านผู้ชมนะครับ เอานะครับ 85 ตรงๆ งวดนี้เพิ่นถูกงวดที่สี่แล้วท่านผู้ชม พ่อจ่อยอุดรนะครับ ให้บน 85 นะครับ ให้บน 85 มาล่างนะครับ ให้บนมาล่าง แต่ว่าพ่อเพิ่นเน้น 85 กับ 49 บ่าวเฒ่าก็ย้ำอยู่นะครับ ผู้ใดมักหน่อยคู่เอาแค่นี้นะครับ 89 85 49 นี่นะครับ ติดบนติดล่างไว้นะครับ บนมาล่าง 85 พ่อจ่อยอุดร ปู่เสรี อันนี้แม่นของแท้คือกันพี่น้อง เลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เพิ่นให้มา 57 ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าเรียกว่าสองตัวมาตัวนะครับ มาทั้งสองพี่น้อง แต่ว่าจับคู่บ่มานำกันนะครับ เลขปู่เสรีนะครับ จะบ่มานำกันเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนมากเลขเด่นเนี่ย เอาเป็นเลขเด่นนี่มาทุกงวดนะครับ งวดนี้ 5 มา 85 7 มา 27 ท่านผู้ชมนะครับ ปู่เสรีนะครับผม อ.ชมพู่นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ วิ่งบนนะครับ เด่น 8 นะครับ เน้นให้คักๆ 58 มาล่างท่านผู้ชม ให้บนมาล่าง แต่ว่าเพิ่นก็ย้ำว่าให้ติดบนติดล่างไว้ 50 58 69 นี่ท่านผู้ชม สามคู่ สามคู่เฮาเอาตัวเด่นติดบนติดล่างไว้ก็ถือว่า 58 มา 85 นะครับ ให้บนมาล่างก็ถือว่าบ่เข้านะพี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้าเฮาติดบนล่างไว้ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ อ.ชมพู่ก็ถือว่าแม่นอยู่ มาตัวเน้นของเพิ่นเลยโค้งสุดท้ายนะครับ 58 วงกลมที่ 58 นี่ครับ ต่องวดเพิ่นก็ให้มานี่ 58 ให้บนนะครับ FC เชียงใหม่ท่านผู้ชมนะครับ FC เชียงใหม่นะครับ วิ่งบน 7 กับ 8 นะครับ มา 7 อยู่ เพิ่นให้ 71 73 ข้าม 72 ท่านผู้ชมนะครับ ชุด 3 ตัวถ้าตัดเอานี่ครับ 583 584 นะครับ ถ้าเฮาตัดเฮาก็ได้ 58 แต่ว่าจะมาล่าง 58 85 วิ่งบน 7 กับ 8 มา 7 เสียดายจับให้ 71 73 นะครับ จับคู่ไม่เข้านะครับ FC จากเชียงใหม่ อันนี้ชุดบน ชุดล่างเพิ่นก็แม่นได้อพี่น้องเด้อ หลักหน่วยล่าง แต่ว่าหลัก 10 เพิ่นบ่เข้า หลักหน่วยล่าง 0 กับ 5 หลักหน่วยมา 5 พี่น้อง FC เชียงใหม่ ชุดบนชุดล่างนะครับ ชุดบนเลขวิ่งก็ถือว่าเดินดี ชุดล่างนี่หลักหน่วยก็ถือว่าแม่นนะครับ FC เชียงใหม่ ช่างยอดพี่น้องนะครับ ชุด 2 ตัวบ่เข้านะครับ ชุด 2 ตัวเพิ่นเน้น 60 กับ 65 นะครับ ชุด 3 ตัวเพิ่นเน้นนี่เลยครับ 865 เพิ่นให้บ่าวเฒ่าวง 865 ถ้าตัดนี่ก็ได้อยู่นี่ 85 ท่านผู้ชมนะครับ ชุด 3 ตัวช่างยอด 2 ตัวบ่เข้า เพิ่นเน้น 60 กับ 65 ท่านผู้ชม อ.ต้นเศรษฐี นะครับ เพิ่นเน้นคักนะครับผม 825 ท่านผู้ชม ถ้าตัดนี่ก็ได้ 85 อยู่ แต่ว่าเป็นชุดบนท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นเน้นให้ 28 ชุดบนนะครับ จับคู่ไม่เข้า อ.ต้นเศรษฐีนะครับ อ.สารคามนะครับ มาแต่เลขเด่นเลขวิ่งท่านผู้ชมนะครับ เด็กมีที่มาบ่เข้างวดนี่นะครับ สูตรของเพิ่นเลขเด่นให้เด่น 2 พี่น้อง 28 29 บ่มี 27 นะครับ เลขวิ่งถือว่าเดินดีนะครับ จับคู่ไม่เข้า แม่เนียงท่านผู้ชม 5 ตัวมา 2 ตัวนะครับ 5 ตัวมา 2 ตัวมาได้บนล่าง เห็นไหมครับ ถ้าจับของเพิ่นก็มา 58 มา 85 แต่แม่เพิ่นจับให้แค่ 4 คู่นะครับ 14 24 15 25 นะครับ แต่ว่าสูตรของเพิ่นก็ย้ำว่า 5 ตัวมา 2 ตัว แม่เนียงนะครับ ถ้าจับวนเอานี่ก็ถือว่า 58 85 อยู่ท่านผู้ชมนะครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ ชุดล่างนะครับ หลักหน่วยถือว่าเดินดี หลักหน่วย 5 ท่านผู้ชม 8 นะครับ 85 เพิ่นมานำกันนะครับ 85 มานำกันนะครับผม ปู่บุรีรัมย์มาแต่เด่นบน เด่นให้เด่นนะครับ เลขเด่น 8 ท่านผู้ชม มา 85 ล่างอยู่นะครับ จับคู่ไม่เข้านะครับ มาเลขเด่นอยู่ มา 8 อยู่นะครับผม จับ 80 81 นะครับ มาแต่เลขเด่นเลขวิ่งมา 8 นะครับผม คนด่านขุนทด หลัก 10 มาหน่วยพี่น้องนะครับ หลัก 10 บนนะครับ แต่ว่า 7 มาหน่วยนะครับ จับคู่ไม่เข้านะครับ รับให้หลัก 10 มาหน่วย บ่เข้าพี่น้องนะครับผม สวัสดีครับแม่ดองนะครับผม แม่ดองเข้าครัวอีกแล้ว แม่ดองมาเล่นน้ำ แม่ดองก็เข้าแต่ครัวท่านผู้ชม
เพิ่นมาเฮ็ด
แม่ดองเพิ่นมาเล่นสงกรานต์กะ แต่ว่าฝีมือแม่ดองแซ่บท่านผู้ชม
มาเล่นสงกรานต์ดอก มาเฝ้าเจ๊ลอตเตอรี่
มาเฝ้าเจ๊ลอตเตอรี่ มาเฝ้าครัว เออ แต่ว่า
จังซี่ล่ะ เพิ่นมีลูกชายผู้เดียว ลูกชายไปไสก็ไปนำเด้
แต่แม่ดองเพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บ เพิ่นมักเฮ็ด มื้อเช้านี่ก็ข้าวปุ้นหม้อบักใหญ่ หม้อหยังน่ะเจ๊น่ะ
อันนี้สิต้ม ต้ม อิหยังก็หื้อดอง ต้มเนื้อเฮ็ด
ต้มเนื้อ
น้ำซุปมันละก็ลาบ
เออ เอา จากนครพนมก็บ่เข้าเนาะเจ๊เนาะ
บ่เข้า บ่เข้า บ่เฒ่า
เอาพี่น้อง จังใดก็รอเบิ่งจะเป็นจังใด
อย่าว่ากันเด้อ
ดีใจกับผู้ถูกรางวัล
แม่น เจ๊ดีใจ
ผู้ถูกรางวัลก็สู้กันต่อท่านผู้ชม
แม่น
นะครับ เอานะครับ พ้อกันคลิปหน้า
ค่ะ
นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผม ขอบคุณ FC นะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ